สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง พระอสีติองค์ที่ 78 ประวัติพระโมคราชเถระ บุพกรรมในอดีต ท่านพระโมค ราชเถระ ครั้งพระพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ถือปฏิสนธิในครอบครัวหนึ่ง ในกรุงหงสาวดี ต่อมากำลังฟังพระธรรมกถา ของพระบรมศาสดา เห็นพระศาสดา ทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่ง เป็นยอดของเหล่าภิกษุสาวก ผู้ทรงจีวรปอน ก็ทำกุศล ให้ยิ่งยวดขึ้นไป ปรารถนาตำแหน่งนั้น ท่านทำกุศลตลอดชีวิต เวียนว่ายอยู่ในเทวโลก และมนุษย์โลกในสมัยก่อน แต่พระกัสสปะ พุทธเจ้าอุบัติขึ้น ท่านถือปฏิสนธิในเรือนอมาตย์ในนครกัตถวาหนะ ต่อมาเจริญวัยเฝ้าบำรุงพระเจ้า กัตถวาหนะ ก็ได้ตำแหน่ง แห่งอมาตย์ เมื่อพระกัสสปะพุทธเจ้า อุบัติขึ้นมาแล้ว พระเจ้า อัฏฐวาหนะ ทรงสดับฟังพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก จึงส่งท่านเป็นอมาตย์นั้น ไปนิมนต์พระศาสดา มายังแว่นแคว้นของพระองค์ แต่ท่านไปฟังพระธรรมกถา ของพระศาสดาแล้วก็บวช ได้กระทำสมณธรรมอยู่ถึง 20,000 ปี ท่านมีศีลบริสุทธิ์ เมื่อมรณภาพ แล้วเวียนว่ายอยู่ในเทวโลก และพรหมโลก สมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลนี้ ท่านพระโค โมค ราชเถระ มาบังเกิดเป็นบุตรพราหมณ์ ในพระนครสาวัตถี เมื่อเจริญวัยแล้ว ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของ พราหมณ์ภาวรี ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าประเสนทิโกศล เพื่อไปศึกษา ศิลปวิทยา ตามประเพณีพราหมณ์ ออกบวชเป็นชฎิลตามพราหมณ์พาวรี ครั้นพราหมณ์พาวรีมีความเบื่อหน่ายในฆราวาส ได้ทูลลาพระเจ้าประเสนทิโกศล ออกจากตำแหน่งปุโรหิตออกบวชเป็นชฎิล บำเพ็ญพรต ตามลัทธิของพราหมณ์ ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวรี มีพรมแดนแห่งเมืองอัสสกะ และอาลกะต่อกัน เป็นอาจารย์ใหญ่บอกไตรเพทแก่หมู่ศิษย์ โมฆ ราชมานพ พร้อมกับมานพ15 คน ออกบวชตามไปอยู่ด้วย และอยู่ในมานพ16 คน ที่พราหมณ์พาวรีได้ผูกปัญหา ให้ไปกราบทูล ถามพระบรมศาสดา ที่ปราสาทเจดีย์แคว้นมคธ ทูลถามปัญหาเป็นคนที่15โมฆราชมานพ ได้ต้องการจะทูลถาม ปัญหาเป็นคนที่สอง เพราะถือว่าตนเอง เป็นคนมีปัญญาดีกว่ามานพทั้ง15ทั้ง16คน คิดจะทูลถามปัญหาก่อน แต่เห็นว่า อาชิตมานพ เป็นผู้ใหญ่กว่า และเป็นหัวหน้า จึงยอมให้ทูลถามปัญหาก่อน พระบรมศาสดา ตรัสห้ามว่า โมฆ ราชะ ท่านรอให้มานพอื่น ได้ทูลถามปัญหาก่อนเถิด โมฆ ราชะก็หยุดอยู่ แต่หลังจากที่มานพคนอื่นๆได้ทูลปัญหา เป็นลำดับลำดับ กันถึง8คนแล้ว โมฆราชมานพ ปรารถนาจะทูลถามปัญหา เป็นคนที่9อีกพระบรมศาสดา ก็ทรงห้ามไว้ โมฆราชมานพ ก็เลยต้องนิ่งอยู่ รอให้ มานพอื่นทูลถามถึง14คนจึงทูลถามปัญหาเป็นคนที่15ว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามปัญหา ถึง2ครั้งแล้ว พระองค์ไม่ทรงแก้ประทานแก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าได้ยินว่า ถ้าทูลถามถึง3ครั้ง พระองค์จะทรงแก้ จึงได้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่14 15ว่า โลกนี้ก็ดี โลกอื่นก็ดี พรหมโลกกับเทวโลกก็ดี ย่อมไม่ทราบความเห็นของพระองค์ เหตุฉะนี้ จึงมีปัญหาถึงพระองค์ ผู้ทรงพระปรีชา เห็นล่วงสามัญชนทั้งปวงอย่างนี้ ข้าพระพุทธเจ้าพิจารณาเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชความตายจึงไม่แลเห็น คือจะตามไม่ทัน พระบรมศาสดาทรงตอบว่า ท่านจงเป็นคนมีสติ พิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของว่างเปล่า ถอนความเห็นว่าตัวเราเสียทุกเมื่อเถิด ท่านจะพ้นจากมัจจุราชได้ ด้วยอุบายอย่างนี้ ท่านพิจารณาเห็นโลกอย่างนี้แล มัจจุราชจะไม่แลเห็น บรรลุอรหัตผลและอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในที่สุดแห่งการปุจฉาวิสัชนาปัญหา โมฆราชมานพได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อพระบรมศาสดาทรงตอบปัญหาที่ปิงคียมานพถามจบลงแล้ว โมฆราชมานพพร้อมด้วยมานพ 15 คนทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา เอตทัคคะในทางผู้ยินดีในจีวรเศร้าหมอง ท่านพระโมฆราชะได้อุปสมบทแล้ว ท่านยินดีในผ้าเหลืองบังสุกุลจีวร ที่ประกอบด้วยความเศร้าหมองสามอย่าง คือ เศร้าหมองด้วยผ้า เศร้าหมองด้วยด้าย เศร้าหมองด้วยเครื่องย้อม ด้วยเหตุนี้ จึงได้ยกย่องจากพระบรมศาสดา ในตำแหน่งเอตทัคคะว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง ลุกขจีวรธรานัง ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ